เก็บขยะเขามากิน โอ้ นอนไต้ยื้อๆๆอยู่หั่นน่ะโอ้เจ้ากินได้ได้นี่ นอนนี่น่ะ อืมนอนไต้ยื้อๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย เจ้าอยากกินหยัง เอาเสื้อกันหนาวลูกเอ้ย กลับมาเสื้อหนาวเลย อืมเอากินต่ออีกแล้วโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย อืม ลืมกระบาบกระเบาะ เอานี่นี่ เฮ้ย นี่เอากินเอา กินเนาะ ไปซื้อเอาไหมนี่นะ เอา กิน เอากิน เอาบ่เสื้อก็เสียให้ ฮะ บ่เอาอ่านะ เพราะว่าเผื่อมันมีได้มันมีบางคนที่ลักหนีออกจากบ้านอย่างเป็น เนาะอ่าเป็นบ้าเป็นหยังไปเลยก็มี อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นนั่นน่ะ เนาะ อ่าว่าสิเข้าวินิมาตพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่เซโปนเห็นทั้ง ยายเพิ่นกินหยังนี่ อ่าสบายดีอ้าย กินหยังอะน่ะ ฮะ กินข้าว กินข้าวกับหยังอะน่ะ โอ้ยของเขาทิ่มเบิ่งแหน่มันมีแต่หนอนยื้อๆๆอยู่ อืมเจ้ากินจั่งใดบ่กินก็อย่าบ่กินก็อย่า ตายพี่น้องเอ้ย เจ้ามาแต่ไสอะน่ะ ฮะ มาแต่พุ่น โอ้เป็นหยังคือมากินจั่งซี้กินของเขาทิ่มนี่ อืมพี่น้องเอ้ยมันเป็นถุงขยะ อืม โอ้ยเนาะ มาสร้างว่าแท้บ้านนี้ บ้านเมืองเจ้าอยู่ไสน่ะ
พูด
บ้านหยัง ฮะ
ไปรู้ว่า
อืมบ้านหยังก่อนนะ บ้านตะกุย อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเรากินนี่นะของเก่า เก็บขยะเขามากิน โอ้ นอนไต้ยื้อๆๆอยู่หั่นน่ะโอ้เจ้ากินได้ได้นี่ นอนนี่น่ะ อืมนอนไต้ยื้อๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย จะถ่าเฮาแป๊บหนึ่งเด้อเฮาสิซื้อมาให้กินเด้อ ยินบ่ เจ้าอยากกินหยัง เจ้าอยาก ตายพี่น้องเอ้ย อืม คือมานั่งอยู่พี่คือบ่มานั่งอยู่ในพี่เลย อืม แล้วมาจะใช้น้อง
โอ้เราก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
แม่เราแต่ละมื้อเราก็ย่างตามนี่แหละ
บ่
แม่ เมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่พี่แหละ คู่มื้อแล้วมานั่งกินข้าวอยู่นี่
เออ โอ้ พี่น้องไป เก็บมานั่นมากินเนาะใช้อาหารขายข้าว อืมเดี๋ยวไปซื้อข้าวมาให้เรากินก่อนนี่นี่บ่
ใกล้ครัว
กายครัวผู้โอ้
ใกล้ๆครัว
เออขี่รถไปได้ใช่นะไปซื้อข้าวมาให้เราก่อน โอ้ยสร้างเห็ดแท้นี่ ไปไปพี่น้องเอ้ยไปซื้ออันนี้มาให้ เออแล้วกินก่อนโอ้ยตายตายตาย คือเป็นไอ้นี่ คนเล่ร่อนนะแต่ว่า บ้านเมืองอยู่ใส่บ่ฮู้บ้าน ถามก็คือสิบ่ฮู้เรื่องปานใดดอกเบิ่ง โอ้ย อยู่เมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเห็นเพิ่นนั่งกินข้าว ไปคุยกินกับมันไปคุยในทางขยะนะมากิน มีแต่นอนยื้อๆอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยตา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 ย เอ้ย คือเป็นแนวนี้วะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยคนเฮา อืม เสื้อผ้าก็บ่มี โอ้ย ซื้อใส่เด้ให้เรากิน อืม นี่ห้านขายนี่แหละกับข้าวนี่แหละ นี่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  นี่แหละพี่น้องซื้อน้ำมันนี่แหละ โอ้ย ห้านขายข้าวขายน้ำ ไป
สบายดี
โดย
ปีใหม่ละได้ กำลังลงกันเรื่องคัก
ปีใหม่ปีใหม่ได
นี่ยัง
้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้
เอา มีส่งท้ายอีกบาทนี่
อ้าวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่า โพดแล้วนี่ อ่าส่งท้ายปีเก่า
สองพันสหาเลยเด้อ
สองพันสิบห้าแล้วบ่
ยังยังยัง
เออ
สามโอ้ยยังอีกตั้งสิบปลายมือ
เสี่ยวยังเด้ไปให้เพิ่นกินเอา
ปลายมือ
ปิ้งไก่นี่ก็ได้อะ
อีกไก่
เห็นคน นั่นอยู่หั่นเพิ่นนั่งกินข้าวซื้อไปให้เพิ่นกับกระบะ
อาจะปิ้งไล่เสาหาก็ได้
ปลาดุกด้วยซั่นน่ะ
ปลาดุกคือกัน ปลาดุกสามพัน
เออ เอาปิ้งไก่ยันเพิ่นคาคอเพิ่นปิ้งตับนี่เด้ซั่น
ตับสิบพัน
อืมอันนี้ซำนี้ได้ละเอาข้าวสิบพัน
สิบพันได้อยู่
อ่า
โอ้อันนั้นไม่เท่าจะเอาอย่างเด้ฉันสลอยอ่ะ
ขันหลายละบ่ได้
โอ้ยเนาะจักสิซื้อหยังได้ซอยบัดนี้
เด้ปิ้งหมูเด้
หึ
นี่ได้ปิ้งหมูนี่ หากระปิ้งซุปบาง
ตับบ่
ตับตับกระสิบพัน
หมูเด้ซั่นน่ะ
หมูเศร้าห้า
อืม
ไก่นี่เศร้าพันก็ได้หลดให้ เลือกเอา
ลองดูเอาเสื้อกันหนาวลูกเอ้ย กลับมากันหนาวเลย
อืม
บ่าวบ่ไก่นะ
ไก่บ่
ยำปิ้งหนึ่ง
โอเคโอเค ได้ละ อืม
เอามามา
มีเจ็ดสิบพัน
พี่น้องเอ้ย
ฮาดไปแน่ๆฮาดไปแน่ๆไปที่ลบต่อไปแน่ๆเลย กลางกลาง
หัน
ลงไปนี่เลย
เอาไปแล้วหันทำต่ำกว่าหมูว่าหันทำสูงกว่าหมู
เออตั้มตั้มแล้วก็ห้าโตแล้วสิเด้อหมู่อ่ะ เด้อมุมขึ้นนะ
บ่ฮะ
ตั้มเนี่ยมันสิเด้อหมู่
ซ่อนถุงให้เดี๋ยวเด้อ
หมู่ก็ไปนับกันแล้วแหละ
ให้เท่ามาแน่
อันเนี้ย
ฮะ
ให้เท่ามาทำนี่ย
เงินนี่เงินนี่แล้วมันบ่ฮอด
ยายเพิ่งกันไหน
อ่า
ก็ได้
ซ่อนถุงให้เฮานี่
คนฮอดสิน้องเงินบ่ฮอด
เออ มันก็ฮอดอยู่แต่เงินบ่ฮอดนี่แหละเฮ็ดได้ได้ซั่นน่ะ อ่า
โอ้ย นี่บาง
เจ็ดสิบอืม
ขอบใจขอบใจ
สี่สิบห้าพัน
อ้าว จ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ มันจะปิ้งนี่แหละ
ให้เอาแต่สี่สิบพัน
เอ้าคือรุดคักรุดแน่แท้
ใจ
ขอบใจขอบใจหลายๆ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า ซื้อ
ซื้อกล้วย
บักกล้วยหยังอันนี้น่ะ
กล้วยน้ำ
เออ
โย
วีเท่าไหร่ก็
สิบห้า
มีเท่าไรปกล้วยนะ
เก้าพัน
เอาบ่แม่นของเจ้าบ่ อ่า
คอมาผ้า
ปกยำมาผ้า
เออเอาชื่อของเจ้านะชื่อซอยเจ้านะเอา
ได้
มกมกหยังอันนี้น่ะ
มกปลาแดกเครื่อง
ปลาเด็กเครื่อง
มกซีนหมูเซลอน
ชิ้นหมูเชลอนคือเอิ้นว่าปลาเด็กเครื่อง ฮะ บ่เฮาเฮาเคยซื้อไปกินอยู่เทื่อนึงว่าว่าปลาเด็กเครื่องบัดไปหาแล้วบ่มีฮอดปลาเด็ก เออคือว่าเอิ้นปลาแดกเขาอ่ะ
เอามกเดี๋ยวมกร้อนนะนี่
เออเออเออ เออมันร่อนกับชิ้นชิ้นหมูอันซับเนาะอันเท่าไหร่แม่
แม่แหละ สาวพัน
โอ้ก็เลยว่า
ยาย
คือเพิ่นคือเอิ้นกันแน่นี่
โอ้ยสิได้เลยนะ
โอ้มันก็มันก็บ่ไหวติบ่
เอา
มันก็ไปเบิดซุฮ้านน่ะมันก็
พูละใบพูละใบก็พอ
เออเอาพูละใบซำนี้น่ะไหวอยู่ ขายได้บ่ล่ะซำนี้
ได้
ได้คือกัน สิซื้อหยังซอย
ซุปหมูป่าย่อหมกหน่อไม้
ใช้ใช้หมูป่า
นี่
แต่จะว่าตัวข่อยได้
เอา
ของเทพบ่
อันนี้หมูของแท้
อ่า
หมูป่าของแท้อะไรสิของปลอมเลยใส่
เอาจนว่าหมูนี่ชุ่งหั่น
บ่หมูบ้านอันนี้อันนี้หมูป่าแท้
อืมเท่าไรเท่าไรนี่
เบิ่งมีจักอันเบิ่งเบิ่งมีจักอัน
บ่แม่นหมูจะมาตองบ่ได้
บ่
บ่แม่นมุกหนึ่งเท่าไร
หกอันเออหมกหนึ่งสาวพัน
เออเออเอาสิซื้อมาไว้กินหมูป่า
เอาจากหมกอ่ะ
เอาเอาเบิดหั่นก็ได้ห้ามุกบ่ ห้ามุกหกมุกบ่
สองสี่หก
เออเออเออ
แสนเศร้า
เอาเอาซื้อหมูป่า
แม่นซื้อ
อ่า
อย่างซอยได้ทั้งที่รอท่าอยู่เด้อ
หมูป่า
โพดโพ
ซื้อมีสาวพัน
กับยายผู้หาร
โอ้ย
ซื้อเธอสิบพันก็ดีใจเอาไข่ปิ้งนี่เลย
อยากเก็บนะวะ
เออพันก็ดีใจเลย
สิบพันก็ดีใจเพิ่นว่ะ
แน่มันเอ
พันก็ดี้ใจ
ย สิพันก็ดีใจเอ้ยเลย ขอบใจขอบใจ
มีหยังล่ะขายในห้างเจ้า
มีปิ้งอันไก่ไก่ปิ้งตับปิ้งไก่ลาดปิ้งหมู
เอาไข่ก็ได้ไปไข่ไข่
ห้าหน่วยเศร้า
ไข่ หาหน่วยเช้าเออเออเช้าพัน ซอยเช้าพันเนาะเออ
ใจเด้อ
ใจหลาย
โดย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 อ่าโอเคไป พอแล้วบ่ไหวแล้วโอ้ยยังไรยังยังใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เออ เออ คือบ่ได้มีพุง พี่น้องเอ้ย ไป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  อืมเอากินต่ออีกแล้วโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย อืม ลืมเอาไปถิ่มช้าเมื่อกี้นี่ เฮ้ย คือสิโอ้ยเนาะพ่อใหญ่เอ้ย อืมเอาข้าวนี่เอา อืมเอากินตัวนี้ อืมพี่น้องเอ้ย บ่กินตัวนี้บ่กินเอาไปทิ่มอันนี้ อืมตาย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  นอนตื้อยื้อๆอยู่จะมากินได้ไรพ่อใหญ่ อืม กระบาบกระเบาะ เอานี่นี่ เฮ้ย อืม อืมอืมกินกินนี่เอา จะมาแต่ไสน่ะ นี่เขาชื่อมาให้เจ้าไม่ไหมนี่ นี่เอากินเอา กินเนาะ เขาชื่อเอาไม่นี่นะ นี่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  อันนี้นม เปิดเป็นบ่ ได้พี่น้อง เอา กิน แซ่บบ่ เสื้อมามัดยังหัวคือบ่ใส่ เสื้อเจ้านั่น แล้วกัน บ่นำเฮาบ่ได้ครับ พี่น้องเจ้าซื้อหยัง หึ
เออ
ฮะ
เชิญ
ซื้อเซอร์
เชิญ
อาเซอร์
เออ
มาแต่บ้านใด
ไม่รู้เชิญ
อาเซิน
เออ
มาแต่บ้านใด
มันรัว
บ้านห้วยหลวง
เออมันรั่ว
บ้านห้วยลัว
เออ
เออ เป็นหยังเจ้าจังมาพี่น่ะ
ไปที่ไหน
ฮะ
ไปที่ไหน
ปัสสุนัย
เออ
ปัสสุนัยคือหยัง
ไปที่ไหน
ไปเลยเลย พี่น้องบ่มีบ่พ่อแม่บ่มีบ่ เอ้า พ่อแม่บ่มีเจ้าเกิดมาจะใช้เกิดมาแต่กอไผ่บ่ หึ มันก็ต้องมีพ่อแม่มีพ่อมีพี่น้องแต่ว่า หรือพ่อแม่เจ้าเสียแล้วหรือว่าจังใด
เนี่ยใจ
ฮะ
เนี่ยใจ ในตลาดคือแบบหนังตลาด
มาจากมือแล้วเฮ้ยได้จะเมื่อบ้าน
คือการ
แล้วแล้วพี่น้องเรียบร้อยแบบนี้นะ เรียบร้อย ว่าบ่รู้เรื่องเอากินขนมนี่ เอากิน เอา แล้วกัน ได้ ใช่บ่ อืม
ต่อนี่เดี๋ยวมีมาแล้วต่ออีก
เชื่อคือบ่มาใช้บ่หนาวบ่มันหนาวหั่นน่ะ กินแม่ขอชื่อมาให้ใหม่เนี่ยนี่ อ่า อันตูกินนี่มันมีแต่นอนโอ้ยพี่น้องเมื่อยนำเด้กินกิน กินมึงดู เอากินเอา เอา แล้วแหละพี่น้องเออกินกิน อืม
อืม
เอาไว้ก่อนบ่
เออ
อืมอิ่มแล้วบ่ ไปกินของบูดจนอิ่มหั่นน่ะ เพื่อเฮามาก็เรียบร้อย ได้พี่น้อง สร้างเป็นแท้ เสื้อก็บ่ใส่กระโตมันเอามาเคียนหัวพู้ <sighs> กินแม่น้ำน่ะกินแม่น้ำ กินนมกินนม กิน สิได้มีแฮง อืม คือเป็นอย่างนี้เนาะโอ้ย อืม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  กำจักบ้านจักเมืองสิสิมาส่งได้อยู่พี่น้องเอ้ยว่าหั้นแหละคือว่าแนวใดย้านย้านพี่น้องก็ถิ้มแล้วหรือว่าจั่งใดบ่รู้ถ้าผู้ใดอ่าเห็นในคลิปบ่เตียงเนาะถ้าว่าเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นญาติพี่น้องที่ยังสูญหายหรือว่าแบบแบบเพิ่นหนีออกแต่บ้านแต่หยังหั้นนะเบิ่งเอาเบิ่งหน้าตาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้แหละจี้ให้เบิ่งนำแหน่น้องมิให้เบิ่งใกล้ๆแหน่หน้าตาเลานะเพราะว่าเผื่อมันมีได้มันมีบางคนที่ลักหนีออกแต่บ้านอิหยังเป็นเนาะอ่าเป็นบ้าเป็นหยังไปเลยก็มีอืมเจ้าบ่หนาวบ่เอาบ่เสื้อข้อยสิเอาให้ฮะบ่เอาบ่หนาวบ่ซั้นนี่เจ้าบ่ได้ใส่เสื้อนี่ฮะเอาบ่เสื้ออืมตายแล้วพี่น้องเอ้ยอืมหรือว่าขี้ไคโอบลายเลยมันหนาหลายชั้นน่ะมันบ่หนาวบ่แล้วกันอืมเจ้าซื้อหยังเอาใหม่ดู
เซิร์
เสื้อเฮิง
เซิร์
อาเซิง
เออ
อาเซิง
เซิร์
อาเซิน
เออ
อยู่บ้านบ้านหยังอะ
มันให้รู้อ่ะ
บ้านฮาลัว
เออ
อยู่เมืองเซโปนนี่บ่เมืองใดเมืองนองทางพุ่นน่ะเมืองได้ละบาดมันมีแต่เมืองนองนี่ก็เมืองเซโปนไปพุ่นก็เวียดนามแล้วเจ้าอยู่เมืองใด
เออเชียร์เวียดนามนี่
ใกล้เวียดนามพู
เออ
เจ้าเป็นคนเวียดบ่คนลาวนี่ <laughs> จักอยู่เสียเนาะอืมคือบ่เมื่อบ้านเมื่อบ่เมื่อสิเมื่อชงบ่เมื่อเอาเป็นหยังจะบ่เมื่ออ้าวพี่น้องแล้วแล้วแบบนี้แล้วถามน้องเพิ่นมาเห็นย่างไปย่างมาเท่าใดมื้อหลายมื้อแล้วจักคมเฮ็ดเฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไผก็บ่เอาหยังให้กินแท้อืมกระบาบกระเบาะอืมเจ้าบ่หนาวบ่เอาบ่เสื้อเสื้อนี่บ่เอา
เออเจอ
เป็นหยังเป็นหยังจะบ่เอาเอาบ่สิเอาให้บ่เอาอีกพี่น้องตายคัก ไปใช่ค่อยไปได้ใช่เด้อ เออ บ่จักแนวเฮ็ดแล้วแบบนี้นะ มีแต่ว่าผู้ใด เบิ่งเอาถ้าเป็นญาติพี่น้องก็มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อ่ายันว่าพี่อันญาติพี่น้องลูกลูกเต้าเหี้ยสูญหาย อยู่เมืองเซโปนอยู่ตัวเมืองเลยนี่นะ อยู่วินิมาตนี่เอ่ออยู่วินิมาตนี่แหละเซโปนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ทาง เส้นทาง ลงไปพุ่นก็ลงสวรรณเขตพุ่นแหละลงไป ลงไปสวรรค์อ่า เซโนลงทางบ้านบ่เตียงลงพุ่นแหละ แต่ว่าทางนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นไปชายแดนเวียดนาม เมืองนอง เนาะ อ่าขึ้นไปทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละว่าง่ายคือประตูเมืองเซโปนนะ มาเนี่ยมันมีมีวินิมาตนี่ อ่าเซโปนวินิมาต เนาะมีห้านเดียว มาถามอยู่นี่รถถ้าผู้ใดอยากอยาก อ่าอยาก ว่าเป็นเป็นญาติพี่น้องเรานะอยากมาหาเรานะมาถามอยู่นี่เพิ่นฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเมื่อยนำบ่เตียงก็บ่จักแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเป็นคน เว้าง่ายๆเว้าง่ายกับผีบ้าหั่นน่ะคนเป็นบ้า แต่บ่จักหน้าจักหลังเว้าได้เล็กๆน้อยๆ เฮาก็บ่จักความสิเฮ็ดปะ ไปเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบียกไปงานพุ่นแหละกำลังสิมาซื้อน้ำกินอยู่วิมาศนี่ก็เดินทางต่อเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยไป จักแนวเฮ็ดแล้วบ่เตียงกะบ๊ายบาย